สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บนยอดเขาสุวรรณคีรีนะครับ ในโอกาสงาน ปิดทองพระพุทธบาทจำลองประจำปี การปิดทองพระพุทธบาทประจำปีนั้นจะจัดขึ้นทุกปีของวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสามนะครับ ในงานนี้ประเพณีเดิมของคนข้างเคียง ก็จะมีการเผาข้าวหลามกันใน วันขึ้น สิบสี่ ค่ำนะครับ แล้วก็ ถ้าวันขึ้น สิบห้า ค่ำก็นำข้าวหลาม นะครับ ติดมือมาเพื่อใช้ในการบริโภคระหว่างทางเป็นการห่ออาหารมาทานนะครับ เพื่อขึ้นไปเคารพสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนยอดเขาหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้ว พื้นแถวรอบๆนี้จะทำเป็นนาปีมีข้าวหนักและข้าวเบา เดือนสามนั้นเป็นเดือนที่ เกี่ยวข้าวหนักเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขนเข้ายุ้ง ซึ่งอีกประเพณีหนึ่งเขาจะมีประเพณีเปิดยุ้ง เดือนสามสามค่ำนะครับ คือ หลังจากที่เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วจะยังไม่เปิดยุ้งจะรอจนถึงเดือนสาม สามค่ำนะครับ ครับแล้วก็ประเพณีนี้ก็ได้ขยายวงเนื่องจากคนพื้นที่ ได้ ไปมีคู่สมรสประกอบอาชีพในต่างถิ่นกัน ก็จะมีคนเพิ่มขยายขึ้นมาทุกปีทุกปีนะ จนปัจจุบันนี้นะครับ จากเมื่อก่อนนี้มีเพียงวัดเล็กๆอยู่ที่เชิงเขา ปัจจุบันนี้ก็ในวัดนั้นก็จะมีสิ่งก่อสร้าง รอบๆเชิงเขานั้น เพิ่มขึ้นนะครับ
ลุงคนนั้นไปหนีมึงลิบเลย ดักนี่วิ่งถึง
ไปงี้มา
มาได้ หกสิบสาม
เขาได้มีพลังด้วยแม่ แม่ทำให้คน กล้าไหวไง จะไว้กันรถอ่ะ เออ เขียว เมื่อกี้เห็นมีนี่กำมือเลย ดีแล้วเนาะเป็นโจรใครก็อยากจะนับถือ เออไม่รู้จัก จานเพิ่ม อ่ามาเกลอย่าทำ
ก็มาถึงเชิงเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้นี้เดินทางจาก บนยอดแล้วก็ลงมาถึงที่เชิงเขานี้
น้องมิวได้ยินเสียงนี้แล้วนะไม่ต้องร้องห่มร้องไห้มาตรงนี้ เขามีด้วยเหรอ พอซื้อข้างนอกเลยแม่ที่จับฉลากไม้ลูกชิ้นเลยแม่ง ฮะ อ้าวเดี๋ยว อะไร พอน้องโอ้แม่สมยศรออยู่นี่ จะแดกมาไหมเวลาเราแทงบอล เอาเลยเชิญ ฮัลโหลครับ ครับผม เสื้อขาวกระโปรงฟ้าน้องมิ้วเลยดิ ไม่เห็นก็มาส่งด้วยนะน้องมิ้วเสื้อขาวกระโปรงฟ้า สองนอนเนนห้าสี่หกเก้าช่วยขยับรถด้วยครับรถของท่านผู้ใดกรุณามาขยับด้วยนะฮะ เออสองสี่หกเก้ารถนอนเออสองนอนเนน มีแต่คนดีมีแต่ผู้หญิงนะ เออผู้หญิง เออ
สาธุเอาแล้วโยมอธิษฐานสาธุเอออธิษฐานสาธุ อายอมถือพระไตรอธิษฐานเลยถวายช่วยกันประเคน ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน เอาโยมแม่มาโยมแม่มาประเคน สาธุสา